สวัสดีค่ะพบกับช่อง Lady ผีแดงกันอีกแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเอาไว้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้นะเราจะมาคุยกันเรื่องของ ราสมุส ฮอยลุนละกัน เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่าสโมสรเนี่ยตั้งใจที่จะปล่อย ราสมุส ฮอยลุนออกไปนะคะในช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วก็สโมสรเองเนี่ยก็ค่อนข้างมีความกังวลนะ เพราะว่าด้วยฟอร์มที่ไม่ดีของเขาเนี่ยจะมีทีมไหนมาสนใจ ราสมุส ฮอยลุนหรือไม่ มาว่ากันที่เรื่องของ ราสมุส ฮอยลุนนะคะ เป็นกองหน้าดาวรุ่งค่ะที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยคาดหวังให้เป็นอนาคตของแนวรุก แต่อย่างไรก็ตามนะ ผลงานของราสมุส ฮอยลุนเนี่ยก็ยังไม่เป็นที่โดดเด่นนะคะ หลังจากย้ายมาจากอตาลันตาซึ่งปัจจัยเนี่ยมันอาจจะมีอยู่หลายอย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คืออาการบาดเจ็บและความฟิต ซึ่งตอนที่ฮอยลุนย้ายมาถึงเนี่ยมีอาการบาดเจ็บตั้งแต่ช่วง pre-season เลยนะทำให้เขาเนี่ยพลาดโอกาสที่จะเริ่มต้นฤดูกาลอย่างเต็มที่ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นระหว่างฤดูกาลก็ส่งผลให้ฟอร์มของเขาเนี่ยขาดความต่อเนื่องด้วย อย่างที่สองเลยนะคะอาจจะเป็นสไตล์การเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนที่อีริกเทนฮากเนี่ยยังเป็นกุนซืออยู่นะเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมันไม่มีระบบการเล่นที่สนับสนุนกองหน้าหมายเลขเก้าอย่างเต็มที่ ทีมเองก็ขาดปีกหรือว่ากองกลางที่จะสามารถป้อนบอลให้กับกองหน้าได้อย่างสม่ำเสมอนะทำให้ฮอยลุนเนี่ยได้รับบอลในพื้นที่สุดท้ายน้อยมากๆ อย่างที่สามเลยนะคะปัญหาการสร้างสรรค์เกมของทีม ซึ่งยูไนเต็ดเนี่ยมีปัญหาในการคุมเกมแดนกลางและสร้างสรรค์โอกาส โดยเฉพาะนะคะเมื่อบรูโน่แฟร์นันด์หรือว่าคริสเตียนอีริกเซนเนี่ยเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐาน แล้วก็ยังขาดการประสานงานที่ดีในแนวรุกทำให้ฮอยลุนเนี่ยมักจะต้องลงมาล้วงบอลเองมากกว่ารอจบสกอร์ สี่ แรงกดดันและค่าตัวสูงนะด้วยความที่ย้ายมายูไนเต็ดเนี่ยด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ทำให้แฟนบอลต่างก็คาดหวังว่าเขาจะสามารถสร้าง Impact ได้ทันที ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นแรงกดดันกับเจ้าตัวมากเกินไป ห้า ประสบการณ์ในลีกอังกฤษก็ต้องบอกว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีความเข้มข้นและความรวดเร็วกว่าเกาโชเซเรียอานะทำให้ฮอยลุนเองเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัว บวกกับกองหลังในอังกฤษเนี่ยมีความแข็งแกร่งและดุดันมากกว่าที่เขาเคยเจอในอิตาลี ข้อที่หก ปัญหาภายในทีม ซึ่งยูไนเต็ดในตอนนั้นนะคะต้องเผชิญปัญหาหลายๆด้านเลยทั้งเรื่องฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีม เรื่องอาการบาดเจ็บของผู้เล่นหลักนะแล้วก็ความไม่แน่นอนในการจัดทีมของอีริกเทนฮากบวกกับปัญหาด้านแท็กติกเรื่องแผนการเล่นเนี่ยก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อการพัฒนาศักยภาพของฮอยลุนทีนี้พอมีการปลดอีริกเทนฮากนะคะแล้วก็ได้เป็นรูเบนอโมริมเข้ามาแทนเนี่ย ก็คาดการณ์กันว่าแนวโน้มของฮอยลุนภายใต้การคุมทีมของอโมริมเนี่ยเขาก็น่าจะทำประตูได้มากขึ้นกว่าตอนที่เป็นอีริกเทนฮากเนาะเพราะว่าฮอยลุนเองก็มีจุดเด่นในเรื่องของความเร็วพละกำลังนะซึ่งเหมาะกับกองหน้าหมายเลขเก้าในแผนของอโมริม แต่หลังจากที่รูเบนอโมริมเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อเดือนพฤศจิกาปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยผลงานของราสมุส ฮอยลุนภายใต้การคุมทีมของอโมริมเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นที่น่าพอใจนะ สถิติและฟอร์มการเล่นของฮอยลุนเนี่ยทำได้เพียง เจ็ด ประตูจาก สามสิบสาม นัดในทุกรายการ และยิ่งใน สิบหก นัดหลังสุดเนี่ยเขาไม่สามารถทำประตูได้เลย ตอนนี้นะคะทีมงานโค้ชของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เริ่มแสดงความไม่พอใจกับฟอร์มของฮอยลุนและ แล้วก็มีรายงานข่าวว่าเขาเนี่ยอาจจะถูก drop จากตำแหน่งตัวจริง และตั้งแต่ที่อโมริมเนี่ยเข้ามาคุมทีมนะ ฮอยลุนได้ลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีเพียง ห้า นัดเท่านั้น และถูกเปลี่ยนตัวออกถึง สิบ ครั้ง สรุปได้ว่าภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริมเนี่ย ราสมุส ฮอยลุนก็ยังไม่สามารถปรับปรุงฟอร์มการเล่นได้ตามที่คาดหวัง ซึ่งส่งผลให้ทีมโค้ชตอนนี้กำลังพิจารณาปรับเปลี่ยนแผนการใช้งานเขาในทีมสำหรับอนาคตของฮอยลุนนะคะ รอดูกันต่อไปว่าจะสามารถพัฒนาได้ไหมภายใต้การคุมทีมของอโมริมในตอนนี้เนาะ หากชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง เลดี้ผีแดงกันเอาไว้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ